เคยสงสัยไหมว่า กาแฟแก้วโปรดของคุณอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในที่ทำงานได้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในออสเตรียพบว่า สารคาเฟอีนในกาแฟสามารถกระตุ้นการทำงานของสมอง โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ การศึกษาชี้ให้เห็นว่า คาเฟอีนช่วยเพิ่มความสามารถในการมุ่งหน้าไปยังเป้าหมาย และกระตุ้นให้เกิดความคิดใหม่ ๆ มีการทดลองที่พบว่า ผู้ที่ดื่มกาแฟก่อนทำงาน มักมีแนวโน้มที่จะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าผู้ที่ไม่ดื่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การจิบกาแฟยังมีผลต่อการเพิ่มพลังงานและความตื่นตัวทำให้พร้อมรับมือกับงานที่ท้าทาย หากคุณรู้สึกติดอยู่ในวังวนของความคิด ลองจิบกาแฟสักแก้ว อาจจะพบแรงบันดาลใจใหม่ๆ อย่างไม่คาดคิด ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ